ได้ดิ ฉันว่างอยู่นะจะไปที่ไหนอะ เออ ไงก็บอกแล้วกัน โอ๊ย อะไรเนี่ย นี่แกเดินภาษาอะไรเนี่ย อาหารตกแบบเนี้ย ฉันจะกินเข้าไปได้ยังไงฮะ โอ๊ย คนยิ่งหิวหิวอยู่
ฉันขอโทษค่ะ แต่ว่าอาหารมันยังกินได้อยู่นะคะ
กินได้เหรอ นี่
เฮ้ยคุณดาวครับใจเย็นก่อนนะครับ
โอ๊ยอย่ามายุ่ง กล้าดียังไงมาจับตัวฉัน ฉันเป็นหัวหน้าแกนะ
คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ถึงเขาจะเป็นลูกน้องคุณน่ะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำกับเขาแบบนี้นะคะ
แกเป็นใคร ฉันเป็นใคร กล้าดียังไงมาสอนฉัน แกบอกว่าอาหารเนี่ยมันยังกินได้เหรอ เละขนาดเนี้ยเทให้หมามันยังไม่กินเลย
ที่มันไม่กินเนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นอาหารคนนะคะ อ๋อ หรือว่าคุณสั่งอาหารหมามากินนะคะ ถึงจะได้เอาไปให้หมา
นี่แก เป็นแค่คนส่งอาหารกระจอกกระจอก กล้าดียังไงมาต่อปากต่อคำกับฉัน
นี่คุณ อย่าคิดว่าตัวเองอ่ะมีตำแหน่งสูงส่ง แล้วจะมาดูถูกใครก็ได้นะคะ
ได้ งั้นแกก็เอาไปกินเองแล้วกัน
เฮ้ย คุณเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณดาวครับ คุณทำร้ายคนอื่นแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ
พูดมากน่ารำคาญ ออกไปทำงานด้วยกันเลยไหม ฉันจะได้ไล่แกออก คอยดูนะ ฉันจะฟ้องพี่อ้น แล้วแกจะต้องมากราบเท้าขอร้องฉัน
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ คุณไม่น่าต้องมาเดือดร้อนเพราะช่วยฉันเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
ครับ งั้นคุณรีบไปเถอะครับ พี่ชายคุณดาวเขาเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคล เดี๋ยวถ้าเขาไม่เห็นเข้ามันจะแย่เอา
แล้วถ้าฉันไปแล้ว แล้วคุณล่ะคะ
เออ ผมก็คงโดนไล่ออกครับ ตั้งแต่เปลี่ยนหัวหน้าใหม่มาที่นี่ก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้ว สวัสดิการก็ถูกตัด วันหยุดก็ต้องมาทำงานแถมไม่ได้โอทีเพื่อให้หัวหน้าเขาได้ผลงานนะครับ
อ้าวแล้วทำไมคุณถึงยังทนทำงานอยู่ที่นี่อีกล่ะคะ
คือแม่ผมป่วยนะครับ ผมเป็นเสาหลักของครอบครัว ถ้าผมลาออกไป ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหางานทำที่ไหนได้ทัน
บริษัทนี้ต้องมีปัญหาที่ซ่อนไว้อีกเยอะแน่ๆเลย
นี่ป้า เห็นคุณอ้นไหม
ไม่เห็นค่ะคุณดาว
โอ๊ย ป้านี่ ถามอะไรก็ไม่รู้ วันๆทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำงานค่ะคุณดาว
ทีหลังก็หัดสนใจอะไรบ้างนะ คราวหน้าถ้ายังตอบว่าไม่รู้อีกอ่ะ ฉันจะให้พี่อ้นไล่แกออก
เก้าอี้ของคุณสมศักดิ์เนี่ยมันก็น่าสบายเหมือนกันแล้วเนี่ย คอยดูนะ อีกไม่นาน ตำแหน่งนี้จะต้องเป็นของฉันแน่
พี่อ้นมาอยู่นี่เอง
มีอะไรเหรอดาว
ก็ไอ้ฟุกนะสิแล้วก็ไอ้ไรเดอร์ส่งอาหารอะไรนั่นน่ะมันรวมหัวกันด่าดาวอ่ะแถมยังบอกอีกนะว่าพี่อ้นอ่ะไม่มีปัญญาไล่มันออกหรอก
อะไรนะ แล้วตอนนี้พวกมันอยู่ไหน
ก็อยู่หน้าบริษัทนั่นแหละมันบอกว่ามันจะอยู่รอพี่อ่ะ
เดี๋ยวเจอดีแน่
ความจริงคุณไม่ต้องช่วยฉันเก็บกวาดเศษอาหารพวกนี้ก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเศษอาหารแค่นี้เองแต่ผมว่าคุณรีบไปเถอะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ฉันขอตัวก่อนค่ะ
ครับ
ฟุก แกกล้ารวมหัวกับคนนอกมารังแกน้องสาวฉันเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณอ้น
มันจะไม่ใช่ได้ยังไง นี่เธออีกแล้วเหรอ
นี่พี่อ้นรู้จักมันด้วยเหรอ
ก็เมื่อเช้าเยนี่ขับรถปาดหน้ารถพี่ โดนด่าไปเมื่อเช้ายังไม่พอใช่ปะ ยังมาก่อเรื่องกับน้องสาวฉันอีกอะ
ดาวว่าคนแบบเนี้ยมันต้องโดนสั่งสอนนะพี่อ้น มันถึงจะจำ
ได้สิดาวแต่ก่อนอื่นนะ พี่ต้องจัดการคนในบริษัทของพี่ก่อน ฟุกฉันไล่แกออก โทษฐานที่แก ไม่เคารพน้องสาวฉัน
คุณอ้นครับ คุณดาวครับผมขอโทษนะครับอย่าถึงขั้นไล่ออกเลยนะครับ
ถ้าแกอยากให้ฉันช่วยอ่ะก็กราบเท้าฉันสิ ฉันจะได้เมตตา ว่าไงล่ะหรืออยากโดนไล่ออก
ก็ได้ครับคุณดาว
อย่าค่ะ นี่พวกคุณ มันจะเกินไปแล้วนะ ทุกคนเขาก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกับพวกคุณนั่นแหละ
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันเหรอ ฉันเป็นถึงหัวหน้าฝ่ายบุคคล แกมันก็แค่คนส่งอาหารส่วนไอ้ฟุกมันก็แค่พนักงานระดับล่าง มันจะไปเทียบฉันได้ยังไงฮะ
เราต่างกันแค่ตำแหน่งหน้าที่ เอาเถอะ ฉันว่าฉันพูดไปพวกคุณก็คงไม่เข้าใจหรอก คนอย่างพวกคุณน่ะ ไม่เห็นโลงศพ ก็คงไม่หลั่งน้ำตาหรอก
แกพูดอะไรของแกนางไรเดอร์เพอเจอร์
อ้าวอ้น มาทำอะไรกันอยู่ไม่ไปทำงานเหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับคุณสมศักดิ์ พอดีผมจัดการเรื่องภายในบริษัทนิดหน่อยครับ
อ้าวคุณแนทจะเข้าบริษัททำไมไม่แกล้งผมก่อนล่ะครับ อ้าวคุณแนทใส่ชุดนี้ทำไมล่ะครับ
คุณแนท
คุณแนท
นี่อย่าบอกนะพวกเธอสองคนน่ะทำความรู้จักกับคุณแนทเขาแล้ว
รู้จักแล้วล่ะค่ะ รู้จักดีเลยแหละ
เออครับแล้วคุณแนทไปช่วยคุณท่านดูแลบริษัทที่ต่างประเทศตอนนี้ลงตัวดีหรือยังครับ
ก็เรียบร้อยดีแล้วล่ะค่ะ โชคดีนะคะที่ฉันกลับมาไว ไม่อย่างนั้นบริษัทคงเละแล้วแน่ๆค่ะ
หมายความว่าไงครับ อ้นดาวมันเกิดอะไรขึ้น
คุณสมศักดิ์คะ เดี๋ยวเราคงต้องคุยเรื่องของปัญหาในบริษัทกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ครับ
คุณแนทครับ ผมขอโทษนะครับ ยกโทษให้ผมเถอะนะครับ
ขอโทษนะคะคุณแนทให้โอกาสพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ให้โอกาส เมื่อกี้คุณบอกกับคุณฟุกว่าถ้าอยากได้รับโอกาสต้องทำยังไงนะคะ แล้วแต่พวกคุณนะ ฉันไม่ได้บังคับ
ไปสินะแกพูดไป
คุณแนทเขาก็หมายถึงเราสองคนนั่นแหละ
ไม่ใช่ฉันค่ะ ฉันไม่ได้ต้องการให้ใครมาทำอะไรแบบนี้ แต่เมื่อกี้คุณสั่งคุณฟุกไม่ใช่เหรอคะ
คุณแนท คุณแนทจะให้ฉันกราบเท้าพนักงานเนี่ยนะคะ
ค่ะ ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้บังคับ
ได้ค่ะ
ฉันไม่ได้บังคับพวกเธอนะ
ค่ะ พวกเราเต็มใจทำ
ดี งั้นฉันไล่พวกเธอสองคนออก คนที่ดูถูกคนอื่น ไม่ให้เกียรติคนอื่น ไม่เหมาะจะทำงานในบริษัทของฉัน
เอ้ยคุณแนทครับ
คุณแนท
คุณแนท
คุณแนทคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
โถ่ย
พี่อ้นเราจะทำยังไงกันดีอะ
ก็พวกแกนี่แหละที่ทำให้เป็นแบบเนี้ย
เอ้าแล้วพี่จะมาโทษฉันคนเดียวได้ไง ไอ้ฟุกเพราะแกเลยแกมากราบเท้าฉันคืนเลยนะ
โอ้ย
เออ ผมขอตัวกันนะครับ
จะไปไหนกลับมานี่นะไอ้ฟุก
ฟุก โถ่ย